กันบ้างดีกว่าวันก่อนเพิ่งนำเสนอไปว่ามีพนักงานส่งพัสดุอะไปส่งพัสดุให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าต่อว่าอะไรโทรอะไรกันตั้งหลายสายแบบนี้คนจะหลับจะนอนอ่านะคะวันนี้เราตามตัวพี่พนักงานส่งของคนนี้เจอแล้วนะคะเราอยากจะรู้ความรู้สึกของเขาเหมือนกันแล้วก็อยากจะให้เขาเล่าเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้พาไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนเชิญดูค่ะ
เออ
กูพูดชัดเจนไหมว่ากูบอกกูเพิ่งตื่นเดี๋ยวกูลองกูลองเดี๋ยวรอบอกว่ารอสักครู่ได้ไหมเพิ่งตื่นได้ยินไหม มึงได้ยินไหมกูถามแล้วมึงรอสักสิบสองนาทีสามนาทีมึงจะตายไหมเนี่ยมึงลองเช็คดิมึงตั้งแต่มึงโทรหากูเนี่ยสายแรกเนี่ยจนกูลงมาเนี่ยกี่นาทีกูถามดิไอ้มึงเจอพนักงานอย่างนี้วะฮะมึงจะเอากูป่ะฮะมึงรอกูมาแกล้งกูโหแต่เช้าเอากูป่ะ ฮะ เอาไหม
ไม่เอาครับผม
ไอ้กูตื่นเช้ามาแม่งตื่นเพราะสายโทรศัพท์เลยนะรู้ป่ะ
อ่าแล้วพี่จะรับสะดวกรับเมื่อไหร่ครับผม
อ๋อเนาะ
ผมจะต้องไปส่งที่อื่นอยู่นะครับผม
มึงรู้จักคำเดียวคำคำหนึ่งรู้ไหมรู้จักคำหนึ่งไหมคำว่าขอโทษรู้จักป่ะ
ครับผมผมขอโทษครับผม
รู้จักไหม มึงรู้จักไหม
ผมขอโทษครับ
ฮะ แล้วมึงรอ
อันนี้ล่ะเป็นคลิปต้นเรื่องเนาะที่พนักงานส่งพัสดุ
สองนาทีสาม มึงลองเช็คดิมึงตั้งแต่มึงโทรหากู
ถูกลูกค้าต่อว่าแบบนี้นะคะก็คือแจ้งว่าจะ
งานหวย
ไปส่งของสามรอบก็คือโทรไปสามรอบนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลวันนี้เราไปเจอพนักงานส่งของท่านนี้แล้วนะคะแต่เขาบอกเขาขอไม่เปิดเผยชื่อนะ
ไม่เอาครับผม ผมจะต้องไปส่งที่อื่นอยู่นะครับผม
เปิดใจอย่างนี้ค่ะเมื่อวานเนี้ยประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆ
รู้จักไหม
เขาก็นำพัสดุไปส่งให้กับลูกค้านะคะ
รู้จักไหม ลูกค้าโวยสิ่งที่มึงทำถ้าเขาโวยถูก
มีคอนโดติดกันทั้งหมดสามตึกนะตอนไปส่งอ่ะอันนี้เกิดเหตุการณ์ที่เชียงใหม่เนาะ
ถูกกับสิ่งที่มึงทำแล้วมันเหี้ยสิ่งที่มึงทำคือขอโทษเขา
ครับผมขอขอโทษ
จนถึงคิวของ
ถามง่ายๆคำถามเดียวง่ายๆนะ
คลิปที่มีคู่กรณีนี้แหละค่ะเขาก็โทรศัพท์ไปแจ้ง
มึงทำถูกไหม ทั้งแปดชั้นเจ็ดทั้งแปดมากูลงมาสองนาทีไม่ถึงมึงโทรจิกกูเนี่ย
คู่กรณีบอกว่ารอสักครู่นะคะพอผ่านไปสักพักโทรไปอีกปลายสายก็บอกว่าให้รออีกแต่ไม่บอกเหตุผลว่าทำอะไร
มึงทำมึงทำถูกไหม แล้วมึงรอสัก สองนาทีสามนาทีจะตายไหมเนี่ย มึงลองเช็คมึงตั้งแต่มึง
จนกระทั่งผ่านไปอีก สองสาม นาที
กี่นาที
ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ
มึงเจอพนักงาน
พอคู่กรณีรับสายก็พูดสวนขึ้นมาเลยอันนี้คือคำพูดของของคู่กรณีนะคะมึงจะโทรจิกอะไรนักหนา
เอาไหม
นะแล้วก็เดินลงมาโวยวายตามคลิปนั่นแหละค่ะเขาก็พยายามใจเย็นนะสุดท้ายก็เลยเป็นไปตาม
ผมจะต้องไปส่งที่อื่นอยู่นะครับผม
คำหนึ่งไหม
คลิปเนื่องจากว่า
คำว่าขอโทษรู้จักปะ
คู่กรณีก็ไม่พอใจที่โทรไปหาสามรอบแบบ
รู้จักไหม รู้จักไหม
ผมขอโทษครับ
นี้ค่ะ เอาละนะคะเราก็
ลูกค้าโวยสิ่งที่มึงทำถ้าเขาโวยถูก
ไปสัมภาษณ์มาเรียบร้อยละเชิญฟังเลยค่ะพนักงานส่งพัสดุค่ะ
ถูกสิ่งที่มึงทำแล้วมันเหี้ยสิ่งที่มึงทำคือขอโทษ
มันไม่ได้บอกนะว่ามันอาบน้ำอยู่มัน ทำอะไรอยู่พอพอสักพักพี่ก็อ๋อสงสัยก็น่าจะรอแป๊บนึงแล้วมั้งเดี๋ยวมันคงโทรกลับมาเพราะให้รอนี่คือพี่ไม่รู้เหตุผลว่าทุกครั้งบางบางทีลูกค้าบอกรอแป๊บนึงพี่ก็โทรกลับไปลูกค้าก็บอกอ๋อขอเบอร์พร้อมพีคนไม่อยู่บ้านบางคนก็ให้ลงมารับอย่างนี้ อ่าพี่จะโทรกลับไปอย่างนี้แหละประมาณสักสองสามนาทีทุกคนก็ไม่มีปัญหาไงแต่อันนี้มันเป็นพี่มาส่งมันครั้งแรกอ่ะมันมีปัญหาอะไรเงี้ย
แล้วมึงรอสักสองนาทีสามนาทีจะตายไหมเนี่ย
อ่านะคะ และตัวพนักงานส่งพัสดุเองเขาก็ยืนยันว่าการส่งของเนี่ยเขาจะโทรติดต่อลูกค้าก่อนนะรวมไปถึงเนี่ยมีการติดต่อทางแอปพลิเคชันก็จะส่งอีเมลส่งข้อความไปยืนยันอะไรอย่างเงี้ย
มึงลองเช็คดิมึงตั้งแต่มึงโทรหากูเนี่ยสายแรกเนี่ยจนกูลงมาเนี่ยกี่นาที เจอพนักงาน อย่างนี้วะฮะ มึงรอกูมา
เอา
อืม
แกล้งกูโหแต่เช้า
จริงแล้วก็จะ
อืม
พวกการยืนยันพวกนี้มันก็จะทำล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาทำอย่างนี้มาตลอด
ไม่เอาครับผม ผมจะต้องไปส่งที่อื่นอยู่นะครับผม
ไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้เลยนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
จะคำนึงไหม คำว่าขอโทษ
อันนี้
ครับผมผมขอโทษครับผม
ยังไงก็ตามเราก็ต้องให้ความเป็น
รู้จักไหม
ผมขอโทษครับ
ธรรมกับสองฝั่งเราก็จะต้องเดี๋ยวเราก็จะต้องไปตามกับพี่ลูกค้าคนนี้อีกทีนึงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาถึงได้ขึ้นขนาด
ลูกค้าโวยสิ่งที่มึงทำถ้าเขาโวยถูก ถูกกับสิ่งที่มึงทำแล้วมัน สิ่งที่มึงทำคือขอโทษเขา
ครับผมขอขอโทษ
นี้นะคะ
อาจ
อืม
เราฟังคำชี้แจง
จะง่วง อาจจะง่วงไงบางคนว่าโอ้ยโดนปลุกแล้วคือมันหงุดหงิดอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้พี่เขาอาจจะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณ
นอนแบบว่าเต็มที่แล้วอาจจะหายง่วงแล้วก็ได้ตอนนี้นะ
เออ
ค่ะ รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด